อันนี้เป็นของใหม่แกะกล่อง เพิ่งส่งมานะครับ หน้าตาแบบนี้อีกแล้ว 361 One Degree Beyond ใช่ไหม361 นะครับ แกะกล่องรอรีวิวคู่นี้ส่งอะไรมาอยากรู้ เสียงดังเหลือเกิน โอเคมาแล้วนะครับเพื่อนๆครับ 361 361 Furious Future 1.5 ใช่ 1.5 นะครับ จากครั้งที่แล้วที่เรารีวิวไปนะครับ ก็คือรุ่น 1.0 ตอนนี้เขาพัฒนาขึ้นปรับอะไรมายังไม่รู้เลย นะเป็นรุ่น 1.5 นะครับ โอเค มาดูกันหน่อยสิ นี่แกะกล่องรอรีวิว ยังไม่รีวิวนะ เดี๋ยววันนี้แกะกล่องมาดูเฉยๆนะครับว่า Furious Future ที่ผม ตื่นเต้นในปีที่ผ่านมา แล้วคิดว่าปีนี้แบรนด์นี้มันต้องมาแน่นอนนะครับ เฟรม 3.0 ออกมาเป็นไงเพื่อนๆ ใครลองแล้วบ้าง ชอบหรือเปล่าครับ คอมเมนต์บอกด้วยนะอยากรู้ แล้วก็ Furious Future รุ่นที่ 1 ใครลองแล้ว คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อยากรู้นะครับ คู่นี้ 1.5 พยายามกันอยู่ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักคู่นี้หน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ นี่คือตัวท็อป รองเท้าที่ดีไซน์ล้ำสมัยจริงๆนะครับ ใช้ทุกอย่างพรีเมียมท็อปที่สุดละของ 361 นะครับ 9.5 ของเดิมผมใส่ 9.5 คู่นี้ส่งเบอร์ 10 มาให้ละ แต่ก็ส่งใส่ได้ละมั้ง โอเค 9.5 ของเดิมใช้รุ่นที่ 1 9.5 US 225 กรัมนะครับ คู่นี้ โอ้ คู่นี้ 10 US 220 กรัมอ่ะ แสดงว่าเบาลงสิ เบาลงนะ โอเค เดี๋ยวรีวิวเต็มๆจะมาอีกทีนะครับ วันนี้เปิดกล่องให้ดูก่อนว่า 361 Furious Future รุ่น 1.5 หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ครับ รีวิวเต็มๆจะตามมาอีกครั้งนะครับผม ไปละ บ๊ายบาย